www S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในช่องตำนานพุทธคุณ ช่องนี้นะครับ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาพบมาเจอกับท่านเป็นประจำ เมื่อพบเมื่อเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคลจากครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อต่างๆ ผู้มีญาณสมบัติรู้เวทวิทยาคมทำการปลุกเสกวัตถุมงคลชิ้นใด ชนิดใดแล้วก็ย่อมก่อกำเนิดอิทธิคุณสูงส่ง คุณนำไปบูชาด้วยความเคารพเลื่อมใสย่อมจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างจริงแท้แน่นอนครับ คลิปนี้จะนำเสนอวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ขันสิริวัณโณ แห่งวัดต้นสน หรือว่าวัดมงคลโสภิต อยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงปู่ขันนี่ในปี 2565 ท่านจะอายุ ขอประทานโทษท่านมีอายุ 99 ปี ในปี 2566 ท่านจะเจริญชนอายุ 100 ปี แปลว่าหลวงปู่ขันท่านเกิดในปี 2466 อ้าว ปี 2466 ก็เป็นปีเดียวกับหลวงพ่อทรง ฉันทโสภีวัดสาลาดินนี่นะหลวงพ่อทรงเป็นพระเกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะ ซึ่งผมทนายชาติ ราชครูให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านอยู่ท่านก็จะอายุเท่าหลวงปู่ขันเลยนะครับ หลวงพ่อทรงวัดสาลาดิน ทีนี้มาคุยกันเกี่ยวกับหลวงปู่ขันสิริวัณโณนะ พระมหาเถราจารย์แห่งเมืองพระ เมืองแปดริ้ว เมืองหลวงพ่อโสธร รูปนี้องค์นี้กันดีกว่า หลวงปู่ขันนั้นท่านเป็นพระซึ่งมีบารมีธรรมสูง มีความจำดีเป็นเลิศเลย หลักฐานข้อหนึ่งคือท่านสวดพระปาติโมกข์ได้ชนิดแม่นยำชัดเจน ท่านสวดพระปาติโมกข์ให้ ในปีหนึ่งนะครับท่านสวดพระปาติโมกข์ในหมู่สงฆ์ หมู่พระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นภูริทันโตสายพระธรรมยุทธ์นี่จึงบอกว่าหลวงปู่ขันนี่ท่านมีบารมีธรรมมากท่านมีสติปัญญามีความจำเป็นเลิศรู้ปริยัติรู้ปฏิบัติเป็นพระนักพัฒนาและเป็นพระนักปฏิบัติ ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับความทราบถึงพระเนตรพระกัน ในหลวงรัชกาลที่10โปรดเกล้าพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ท่านเป็นพระราชาคณะ ชั้นราชที่พระราชมงคลวชิระโสภิต สาธุสาธุสาธุ ที่ผมเรียนว่าหลวงปู่ขันท่านเป็นพระนักวิปัสสนาพระนักปฏิบัติหลักฐานเด่นชัดอีกข้อหนึ่งก็คือว่าท่านให้ความสนใจให้ความสำคัญในเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาก แม้ที่วัดต้นสนของท่าน หลวงปู่ท่านก็ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ในทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีจะมีอุบาสกอุบาสิกามาถือศีลมาภาวนามาปฏิบัติตามแนวทางวิปัสสนากรรมฐานโดยถ้าท่านแข็งแรงเนี่ยท่านก็ลงไปสอนด้วยองค์ท่านเอง ด้วยตัวของท่านเองต่อมาท่านก็ชราภาพท่านก็มอบหมายหน้าที่ในการสอนวิปัสสนากรรมฐานให้กับพระภิกษุรูปอื่นอันเป็นสัทธิวิหาริกของท่านทำการอบรมเผยแพร่สั่งสอนอุบาสกอุบาสิกา นี่เล่ามาจนถึง บรรทัดนี้เล่ามาจนถึงนาทีนี้ก็อยากจะบอกว่าด้วยความเป็นพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของท่านนี้เอง จึงก่อกำเนิดวัตถุมงคลชิ้นนี้ขึ้นมา นั่นก็คือพระวิสุทธิเทพ พระวิสุทธิเทพหลายๆท่านรู้จักดี หลายๆท่านเคยได้ยินชื่อแต่หลายคนนี่ยังไม่รู้จัก พระวิสุทธิเทพนะคือเทพผู้บริสุทธิ์นะเป็นมหาเทพผู้บริสุทธิ์ว่าอย่างนั้นถ้าแปลตามอรรถตามธรรมเนี่ยก็จะต้องแปลว่าเป็นมหาเทพผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ แต่ในยะความหมายที่แท้จริงนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือว่าพระราชพรหมยานแห่งวัดจันทรารามหรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานีท่านให้ความหมายของพระวิสุทธิเทพว่า คือองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์แรกหรือว่าองค์ประถมในปางพระนิพพานนี่ ปางนี้แปลกนะครับปางนี้ปางพระนิพพานเนี่ยไม่ได้เป็นรูปพระพุทธเจ้าโดยทั่วไปเนี่ยท่านก็จะมุ่นมวยผมนะครับแล้วก็ นุ่งห่มสบงจีวรตามสมณสารูปแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมหรือว่าสมเด็จองค์ปฐมเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกเนี่ยถ้าปางพระนิพพานท่านจะทรงเครื่องเป็นเทวดาสวยสดงดงามนี่ไปดูได้นะที่วัดท่าสุง วัดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย ท่านสร้างไว้นะเรียกว่า ถวายพระนามว่าพระวิสุทธิเทพนะเป็นเทวดาทรงเครื่องนะทรงเครื่องสวยสดงดงามแล้วก็ เป็นแก้วสร้างทำด้วยแก้วสวยงามมากถ้าไปวัดท่าซุงไม่ไหวโอ้โหอยากจะดูพระวิสุทธิเทพไปดูที่วัดวีระโชติ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดวีระโชตินี่ฉะเชิงเทราเหมือนกันนะครับวัดจังหวัดเดียวกับหลวงปู่ขันเลย หลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดวีระโชตินี่ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สร้างศาลาสร้างโบสถ์วิหารเป็นแก้วสวยสดงดงามแล้วก็มีพระวิสุทธิเทพหรือว่าพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานให้ได้สักการะด้วย หรือคุณจะไปดูที่วัดที่เป็นของลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านก็นิยมวัดสาขาของวัดท่าซุงเนี่ยนะครับท่านก็นิยมสร้างพระวิสุทธิเทพไว้บูชาสักการะ ทีนี้พระวิสุทธิเทพของหลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิต เป็นพระ เป็นเนื้อผงนะว่ากันง่ายๆเป็นเนื้อผงแต่ถ้าว่าพิมพ์ทรงเป็นพระวิสุทธิเทพ มีสองเนื้อผมเข้ารายละเอียดเลยเนื้อคำหมากหนึ่งเนื้อคำหมากเนื้อชันหมากเนื้อคำหมากเนี่ยแหละจะออกสีออกแดงๆดาเรื่อดาเรื่อนะครับ สองเป็นเนื้อผงเนี่ยสีขาวๆหน่อยเรียกว่าเนื้อผงคำข้าว ก็สร้างคล้ายๆกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือเป็นคำข้าวคำหมากแต่พระวิสุทธิเทพเนี่ยของวัด มงคลโสภิตของหลวงปู่ขันเนี่ย ปางแหวกม่าน คุณดูรูปทรงดูปางนี่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนปางแหวกม่าน พระวิสุทธิเทพปางแหวกม่านด้านหน้านะครับด้านหลังนี่เป็นรูปหลวงปู่ขันครึ่งองค์ ข้อความด้านบนคือนิพพานปัจจโยโหตุ แล้วก็หลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิตนี่สวยสดงดงามแปลกตา เหตุที่พระวิสุทธิเทพของหลวงปู่ขันเป็นพิมพ์แหวกม่านโอ้ความหมายนี่ดีมากคือแหวกทุกข์แหวกโศกแหวกโลกแหวกภัย แหวกเคราะห์เสนียดจังไรแหวกสิ่งไม่ดีอุปสรรคขวากหนามชีวิตแหวก อวมงคลทั้งหลายไปสู่ที่ดีที่เจริญที่มั่นคงที่ร่ำรวยที่ร่มเย็นที่สุขสงบนี่ความหมายโดยนัยยะท่านหมายความอย่างนี้ ก็รวมความว่าพระวิสุทธิเทพโอ้โหคุณดูพิมพ์ทรงสวยงามมากนะครับขนาดก็กำลังแขวนเลยขนาดไม่ใหญ่มากกำลังแขวนเลยเดี๋ยวผมวัดขนาดให้หน่อยนะ ขนาดองค์พระสูง3เซนติเมตรกว้างก็ประมาณ2เซนติเมตรเรียกว่าขนาดน่าจะใกล้เคียงกับพระสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ข้างเม็ด ไล่เลี่ยกันเลย นี่คือพระวิสุทธิเทพของหลวงปู่ขันธ์ ของหลวงปู่ขันธ์วัดมงคลโสภิตขออภัยเมื่อกี้ผมจะบอกหลวงปู่ขันธ์วัดนกกระจาบ หลวงปู่ขันธ์วัดมงคลโสภิตนะครับ มีสองเนื้อทวนให้ท่านฟังสักหน่อยหนึ่งเนื้อคำข้าวคำข้าวก็สีออกขาวๆระเรื่อระเรื่อสวยงาม เนื้อชานหมากสีก็จะออกแดงหน่อยๆทีนี้ สองเนื้อก็จริงแต่ถ้าว่าท่านทำเป็นพิมพ์กรรมการกับพิมพ์โดยทั่วไป พิมพ์กรรมการสังเกตได้อย่างไรอ้าวคุณพลิกดูด้านหลังองค์พระหลวงปู่ขันธ์ ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับโอ้ จะมีฝังเม็ดพระธาตุเอาไว้ พิมพ์กรรมการท่านจะมีฝังเม็ดพระธาตุเอาไว้ ทั้งเนื้อชานหมากนะแล้วก็เนื้อคำข้าวเหมือนกัน แล้วถ้าเป็นพิมพ์กรรมการดูได้อย่างไรอีกก็ดูว่าที่ขอบนะที่ขอบท่านจะทาสีทองเอาไว้ ขอบด้านบนด้านล่างจะมีสีทองแล้วก็พิมพ์กรรมการดูอีกวิธีหนึ่งก็ดูที่ขอบด้านล่างนะมีหมายเลขกำกับทุกองค์ที่จริงพระหลวงปู่ขันเนี่ยรุ่นนี้จะมีหมายเลขกำกับทุกองค์แต่พิมพ์กรรมการ นอกจากมีหมายเลขกำกับองค์พระทุกองค์แล้วยังมีกดโค้ดไว้2โค้ดนะโค้ดหน้าโค้ดหลัง โค้ดหน้าดูไม่ออกสิเป็นรูปอะไรอ๋อเป็นรูปธงครับเป็นชายธงเรียกว่าโค้ดธงชัยพระอรหันต์โค้ดด้านหน้านะโค้ดด้านหลังก็น่าจะเป็นยันนะ ดูสิครับความหมายของโค้ดนะท่านยังสื่อความหมายเป็นมหามงคลซะอีกแน่ จริงซะด้วยเป็นธงชัยพระอรหันต์ แล้วก็เป็นโค้ดยันนะณสำเร็จณมหาเศรษฐี นี่ความหมายของโค้ดก็ดีแล้วก็ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการนะเนื้อหามวลสารใกล้เคียงกันมากคือผสมจีวรหลวงปู่ขันธ์ผสมสังฆาติผสมมวลสารเนื้อหาผงพระพุทธคุณผงกรรมฐาน แล้วก็ผสมเกศาหลวงปู่ขันลงไปในเนื้อพระด้วย ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการพลิกดูด้านหลังเลยอ๋อนี่ไงพิมพ์กรรมการรู้ได้ยังไงนี่ไงมีพระธาตุ ฝังพระธาตุเอาไว้ที่ด้านหลังแล้วก็มาดูที่ขอบอ๋อนี่ไง ทาสีทองเอาไว้นะแล้วก็ดูที่อ๋อมีโค้ดที่ ตอนท้ายเนี่ยจะมีโค้ด2โค้ดคือ โค้ดธงชัยพระอรหันต์กับโค้ดยันนะสำเร็จที่ฐานขอบด้านล่างขององค์พระชัดเจนเลยคุณวิเศษของพระวิสุทธิเทพโอ้โห ผมเนี่ยมิอาจจะพรรณนาได้มิอาจจะพูดได้หมดแต่ขออนุญาตหยิบยกข้อความคำพูดบางประการ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพระเดชพระคุณพระราชพรหมยาน องค์ครูบาอาจารย์สูงสุดอีกองค์หนึ่งของผมมากล่าวเกริ่นกล่าวย่นย่อพอให้เข้าใจว่า พระวิสุทธิเทพหรือว่าพระพุทธเจ้าเป็นสมเด็จองค์ปฐมถ้าในสายของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านบอกว่า เป็นพระต้นธาตุต้นธรรม องค์เดียวกันพระต้นธาตุต้นธรรม นะเป็นองค์ต้นธาตุต้นธรรมของธรรมะทั้งหมดก็คือสมเด็จองค์ปฐมนี่องค์เดียวกัน ท่านมีพระพุทธานุภาพมาก มากขนาดว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดๆไปเนี่ยต้อง ยกมือขึ้นอภิวันแสดงความเคารพเหตุก็เพราะว่าถ้าไม่มีสมเด็จองค์ปฐม เป็นองค์บรมครูใหญ่แล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่รู้วิธีทาง นะท่านก็มิสามารถที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ต้องมีองค์ใหญ่เป็นองค์ครูเป็นแม่แบบเป็นองค์แม่แบบ ด้วยเหตุนี้แหละครับท่านจึง มีพระพุทธบารมีเข้มข้นสูงส่งมาก บรรยายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือพระวิสุทธิเทพของหลวงปู่ขันเนี่ย เป็นพิมพ์ประทับนั่งแหวกม่าน แหวกทุกข์แหวกโศกเนี่ยคุณดูเถอะครับ ความเป็นมงคล ในยะความหมายความเป็นมงคลซ้อนความเป็นมงคลซ้อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสูงสุดไม่มีประมาณ แล้วก็หลวงปู่ขันท่านทำการอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกให้ จะเรียกว่าอธิษฐานจิตก็ได้นะปลกปลุกเสกให้อย่างเต็มภูมิเต็มความสามารถ พระรุ่นนี้อยู่กับหลวงปู่ขันเนี่ยไม่น้อยกว่า2ปี3ปีนะครับอยู่กับท่านท่านปลุกเสกท่าน กระทำพิธีของท่านเอาไว้นี่จึงเป็นของดีจริงๆบางคนเห็นเป็นพระเนื้อผงอ้อก็แค่พระเนื้อผงแต่แท้ที่จริงแล้วพระเนื้อผงเนี่ยโอ้โหเป็นของดีมากนะครับเนื้อหามวลสาร กว่าจะได้แต่ละเนื้อแต่ละเนื้อกว่าจะได้แต่ละครกแต่ละครกโอ้ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยครับ พระบางองค์เห็นเป็นผงแต่ถ้าว่าผสมมวลสารผสมผงวิเศษมากมายหลายชนิดเลย อย่าง องค์ต้นเลยในการสร้างพระผงสมเด็จอย่างเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ย เห็นเป็นเนื้อผงโอ้เนื้อหามวลสารท่าน ดี ดีอันดับสูงสุดเลยนะเท่าที่ กระแสจิตอำนาจจิตของพระอรหันต์ขีณาสพท่านจะทำได้สร้างได้เนี่ยโหดีจริงๆไม่ดีได้ยังไงล่ะครับปัทมังเอ่ยอิทธเจเอ่ยพุทธคุณเอ่ยตรีนิสิงเหเอ่ยมหาราชเอ่ยโอ้โหไม่ดีได้ยังไงล่ะครับเนี่ยสุดยอดจริงๆ ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับพระเนื้อผงผมชอบมากแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งอ้าว สรุปจบท้ายว่าพระวิสุทธิเทพของหลวงปู่ขันวัดมงคลโสภิต มีสร้างด้วยกัน2เนื้อคือเนื้อคำข้าวแล้วก็เนื้อชานมาก ใน2เนื้อก็มีแบ่งเป็นพิมพ์กรรมการ แล้วก็พิมพ์ปกติพิมพ์กรรมการดูอย่างไรผมก็บอกไว้แล้วว่ามีพระธาตุเป็นสำคัญนะแล้วก็ข้อจำแนกแยกแยะอีก2ข้อนี่เป็นของดีครับที่อาจารย์ชาติราชครูนำมาเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันในคลิปนี้อ้าวถ้าท่านอยากได้วัตถุมงคลดีๆแบบนี้ทำอย่างไรในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูวีทาวินาศสันติ
ศัตรูวีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ